อำนาจที่กัดกินหัวใจ วิทยายืนอยู่บนขอบตึกสูงที่สุดในเมือง แสงไฟ เบื้องล่าง ดูเหมือนดวงดาวที่อยู่ไกลแสนไกล เขารู้สึกตัวเล็ก และไร้ค่า พวกมันพรากทุกอย่างไป เขาพึมพำกับสายลม ครอบครัว เพื่อน แม้กระทั่งความฝันของฉัน ทันใดนั้น เงาของเขาก็ทอดยาว และเริ่มสั่นไหว มันลุกขึ้นยืนเป็นรูปร่างของตัวเอง ส่องแสงเรืองรองจางๆ นายกำลังจะทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะ เสียงที่คุ้นเคย แต่ทว่าหนักแน่นดังขึ้นจากเงา วิทยาหัวเราะอย่างขมขื่น สู้เหรอ ฉันก็แค่คนตัวเล็กๆ จะเอาอะไรไปสู้กับภูเขาที่มองไม่เห็น แต่กดทับเราอยู่ทุกวัน เขาชี้ไปยังตึกระฟ้าที่ใหญ่ที่สุด และมืดมิดที่สุดใจกลางเมือง เงาตอบกลับอย่างใจเย็น ภูเขายิ่งใหญ่ก็จริง แต่มันก็สั่นสะเทือนได้ด้วยแรงของเมล็ดหญ้าเล็กๆ ที่แทรกตัวขึ้นมาจากพื้นดิน ที่ปลายเท้าของเงาต้นหญ้าเล็กๆต้นหนึ่ง ก็เริ่มส่องแสงสีทองอ่อนๆ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน วิทยาทรุดตัวลงนั่ง ทุกคืนฉันฝันร้าย ได้ยินแต่เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของพวกมัน เขากอดเข่าตัวเองแน่นราวกับจะป้องกันตัวเองจากเสียงในหัว ถ้านายหายไปเสียงนั้นจะดังอยู่ในความทรงจำของคนที่รักนายตลอดไป เงาพูดพลางยื่นมือที่โปร่งแสงมาทางวิทยา แต่ถ้านายมีชีวิตอยู่เพื่อเปิดโปงความจริง เสียงหัวเราะของพวกมันจะกลายเป็นเสียงร้องโหยหวน วิทยาเงยหน้าขึ้นมองเงาของตัวเอง แววตาของเขาเริ่มมีความหวังฉายออกมาเล็กน้อย ฉันยังมีค่าพอจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงๆเหรอ นายไม่ใช่แค่มีค่าเงาตอบ แต่นายคือประกายไฟดวงเดียวที่นายมี และประกายไฟดวงเล็กๆนี่แหละที่สามารถจุดไฟให้ลุกโชนไปทั่วทุ่งได้ วิทยาค่อยๆลุกขึ้น ยืนเขาถอนหายใจยาว แต่คราวนี้เป็นลมหายใจแห่งการตัดสินใจ ถ้าฉันยอมแพ้ ฉันก็คือเหยื่อ แต่ถ้าฉันยืนขึ้นอีกครั้ง อย่างน้อย ฉันก็ได้เลือกทางเดินของตัวเอง แสงแรกของวันเริ่มจับขอบฟ้าวิทยาหันกลับมามองเงาของตัวเอง ซึ่งตอนนี้กลับไปเป็นเงาธรรมดาที่ทอดอยู่บนพื้น แต่เขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในใจ ใช่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอีกแล้ว เขาพูดกับตัวเองและกับแสงสว่างที่กำลังจะมาถึง